นี้เราก็จะมาเล่นใน map On Titan เราต้องจัดการไททัน map คือสมจริงมาก ทุกคนทำไมรู้ไหมถึงทำไมเราไม่แหลก เป็นเพราะว่าเราอะเนี่ยทุกคนไปที่ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยอันนี้คือมันเป็นตามใจ ก็คือขนาดของกว้างมุมกว้างเนี่ย ก็จะ ไม่แหลก ทุกคนใครได้ยินเสียงเราบ้าง แต่พอทุกคนเข้ามาใน แบบนี้ทุกคนจะกลายเป็นเบคอนที่ผมสีขาว สีขาวหมดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะสอนวิธีการแบบ การแต่งตัวแบบนี้นะ แต่งตัวแบบไหนก็ได้ แต่คลิปนี้เราขอมาสอนวิธีการเล่นก่อน อันดับแรกให้เลือกแมปอันไหนก็ได้ สมมติว่าเราจะเลือกอันนี้ เราเลือกอันนี้นะ เราเลือกอันนี้กดเข้าไปเลย ทุกคนไม่ต้องไปกดอีก พอทุกคนกดอันนี้หมดเลย ไปแมปนั้นเลย เดี๋ยวรับไปตอน เอ้ย ไม่ต้องเถอะ แมปใหญ่ แต่หัวร้อนนะ แบบแรกทุกคนจะแหลกๆนะ ที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ย จะแหลกๆมาก ทุกคนอย่าห้ามโจมตีเจ้าเทพตัวใหญ่ๆนี่นะ มันคือคาเรน คาเรนจะช่วยเรา ผมจริงอะ มาดิ มาดิ ตายซะ เร็ว โอ้คาเรนตาย ตอนนี้เราก็เล่นได้เป็นปกติ ถ้าจัดการเขาเราก็ช่วยเขา เขาช่วยเรา ช่วยเขาตาย เดี๋ยวจะสอนวิธีการแบบจัดการแบบขั้นแรกจะหาศัตรูไม่เจอสักทีเลย แล้วทุกคนทำอย่างนี้เลย เดินเข้าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เราไปทำอะไร ว้าวทุกคนแค่นี้แหละ ถ้าทุกคน รู้สึกเหมือนแปลกๆอะไรรู้สึกแปลกๆทุกคนให้กด ตรงนี้นะ เดี๋ยวขออภัย เดี๋ยวขอหนีก่อน หนีก่อน โอ้ กว่าจะรอดมันก็รอดมันยากนะ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้มันก็จะ reset ดาบให้ กดแล้วนะ นี่กดแล้ว ได้แล้ว เห็นว่าไอ้ที่เป็นลูกศรปืนเนี่ย นี่ลูกศรปืน โอ้ยไททันมึงพอก่อนเดี๋ยวไททันเดี๋ยวมึงได้อัดออกคลิปแน่ๆถ้าไททันมันจะ ถ้าทุกคนได้ไอ้ที่มันเป็นแบบเนี้ยทุกคนก็จะมีมันก็สามารถยิงได้ ว้ายพอ ขั้นแรกก็เราไปแบบทำอย่างเงี้ย ทำไง เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนห้องเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้ห้องน่าจะแบบ คือแบบ เมื่อกี้นี้น่าจะแบบว่า ช่วยคารุนไม่ทันก็เลยคารุนแบบ ตายอ่ะ คารุนแบบสู้ไม่ไหวอ่ะ ใครโง่ เยอะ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  ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอน ทุกคนเดี๋ยวจะมาสอนนะ ทุกคนเห็นที่มันเป็นแบบนี้ไหมเนี่ยอันเนี้ยแบบเนี้ย ทุกคนนะคะ ก็จะมีแบบ มีอันเดียวแบบ โอ้ยโอ้ยมีนนซ้าย โอเค แล้วทุกคนก็กดใส่เลยก็ได้สูงเลยนะ จะได้ไม่โดนกันอะ ทุกคนออกไม่ได้ ออกไม่ได้ให้ทุกคนกดตรงนี้ออกแล้วก็กดอีกรอบ ทุกคนจะเจอไททันไม่ใช่แล้ว อะ อย่างนี้นะมันก็จะทีเดียวตายทุกคนแต่มันเท่านั้น อุ้ยหลอน โอเค โอ้ ขอบคุณมากเลยเพื่อน ไม่งั้นเราก็คงไม่รอดแล้วล่ะ อันสอนท่านี้คือมือแบบ ถ้าเรากดแบบครั้งเดียวมันก็จะหายไปเลยครั้งเดียว ไม่ เรื่องเรา ยิงให้จบเถอะ เห็นไททันด้วย ไททันมันไล่ใครเฮ้ยมันไม่ได้ไล่ใครมันจะ ไล่ใครไม่รู้แต่ว่าไล่เพื่อนเหรอ โอเค ระเบิดมาแล้ว โอ้ย ยังไม่จบ เดี๋ยว โอ้โห กูดู ดูเลือดเลย ขอตัดไปตอนที่แบบไปเปลี่ยนเรื่องก่อนนะ เออทุกคน มันเป็นเพียงแค่เราตาย ถ้าเราตายอะ ไม่รู้ได้ไงอะ นี่ทุกคน อันดับแรกให้ทุกคนน่ะ กดไปที่ต้นไม้ต้นไหนก็ได้อะ นี่เราสมมติว่าถ้าเราจะกดตรงนี้เราก็จะกดได้ สำหรับคนที่ เล่นเก่งเท่านั้นนะ สามารถทำได้ เจอไททันแล้ว เจอไททันแล้ว มาดิ ไททัน แขนมันขาดแล้ว ครับ ครับ ไม่ถูก ไป ไป ปัญญาอ่อน วีน เดี๋ยวขอจัดการก่อน ให้มันเหลือตัวเดียว เอ้ย เอ้ย ตัวนี้ก็ได้ ตัวไหนก็เอาเถอะ เอาตัวเดียวก็พอละ ไม่เยอะจังเลยแถวนี้ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้แล้วก็ถอยหลัง ขอตัดไปก่อนตาย เออ ทุกคนขอแนะนำให้ทุกคนไปฝึกกันก่อนที่โดยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยมันจะมีคำว่านี้แหละ อันที่จริงที่ตรงนี้ ดีๆ พอกดเข้าไปแล้วให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน มันต้องกดไปทางนี้ อันสุดท้ายเลยนะทุกคน อย่าอันสุดท้ายขนาดนั้น อย่าไปกดสีเขียว แต่ทุกคนเราไม่ เดี๋ยวหาโค้ดให้นะ แป๊บนึง โค้ดที่ 1 โค้ดนี้เลย อันที่จริงอันนี้ไม่ใช่โค้ดที่ 1 หรอก มันเป็นโค้ดที่ 2 เพราะว่าดูจากคลิปคนอื่นแล้วเหมือนไม่ติดเลยอะ เหมือนไม่ติดอะ ก็เลยเอาแค่อันที่ 2 ก่อน เดี๋ยวต่อไปอันที่ 3 อันที่ 3 อันนี้นะคะ นี่ อันที่ 3 แล้ว อันที่ 1 คือแบบเหมือน อ่ะ บอกไปแล้วนะ จะไม่บอกละ <laughs> อันที่ 4 กันเลยดีกว่า ทุกคน โค้ดที่ 4 มาแล้ว อันนี้แหละ ต่อไปโค้ดที่ 5 ต่อไปก็โค้ดที่ 5 นี้ โอเค ต่อไป โค้ดที่ 6 มีอยู่ทั้งหมด 6 โค้ดนะ เอ๊ะ 6 โค้ดหรือเปล่า เออ 7 โค้ด แต่อีกโค้ดหนึ่งอะเก็บไว้ โอ้ยช่างเถอะ โค้ดที่ 6